ไปเลย
บี
พี่พี่ วิทย์ตัวนั้นนั่นลุงวิทย์
พี่ ไม่พี่แพรแตม
บอก บอกเพิ่นเห็นน่ะวิทย์เอิ้นย่างมาเอิ้นพี่ เออ พี่จะแจมบอก ใช่ ฮะ อะไร เอาเอาตรงไหนลูก สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
หนูชื่อน้องน้องพลอยค่ะ
อันนี้ตุ๊กตา อ่ะตุ๊กตาให้ป้าป้าดูก่อน ให้ป้าป้าดูก่อน สวยไหม ถามยี่สวยไหม จ่าย จ่ายไหม จ่ายไหม
หนูชื่อน้องพลอยค่ะ
ฮะ ฮะ
ใคร
ลืมกล้องลืมกล้อง วันนี้วันอะไรวันนี้ วันนี้วันเกิดแม่จ๋าเป่าเค้กผู้ผู้ Happy birthday to you Happy birthday to you ทำไมหนาจังจันอ่ะเป่าเป่าเค้กเป่าเค้ก เป่า ใครจะเป่าใครจะเป่าเค้กแม่จ๋ายกมือขึ้น เย้ ใครจะเป่าเค้กแม่จ๋า